สวัสดีครับผมบอยบอยบ้านพัทยาวันนี้ผมจะมาพาชมทาวน์โฮมทันสมัย สอง ชั้นติดถนนสุขุมวิทนะครับผมห่างทะเลเพียง ห้า นาทีเท่านั้นครับตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าโครงการรัตนากร สิบแปด นะครับใกล้ถนนสุขุมวิทมากๆนะครับ ขับรถออกไปเพียงไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับนี่เป็นหน้าหมู่บ้านนะครับถนนกว้าง สิบสอง เมตรด้วยกันนะครับ ครับผมตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับถ่ายบรรยากาศให้ดูหน้าโครงการนะครับมีเรามีให้เลือกหลายหลังนะครับนี่เป็นทาวน์โฮมทันสมัยนะครับ สีขาวดำดูดีดูสะอาดนะครับผมดูไม่เบื่อนะครับ นี่ครับ ครับอันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้าน ที่ขายนะครับนี่ครับเป็นโรงรถที่เราต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับจอดรถในบ้านได้ถึงสองคันเลยนะครับนี่ครับนี่เป็นบริเวณถนนหน้าโครงการนะครับ นี่ครับเข้ามาก็จะเป็นติดกระจกตัดแสงนะครับตกแต่งด้วยกระจกตารางแบบนี้เลยนะครับผมนี่ครับ ผ้าม่านก็เต็มรูปแบบแบบที่เห็นเลยครับผมนี่ครับลงรถถ่ายให้ดูกันอีกครั้งนะครับปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับตอนนี้เรากำลังจะพาเข้าไปชมตัวบ้านกันนะครับไปในบ้านนะครับ นี่ครับเป็นโซฟานะครับเราก็แถมให้แบบนี้เลยครับผมนี่ครับนี่เป็นนี่ครับ ชั้นวางทีวีก็ built-in แบบนี้เลยนะครับมีตู้เก็บของนะครับที่ชั้นวางทีวีไฟซ่อนนะครับ เราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วครับ บ้านหลังนี้หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับผมบ้านอยู่ ใกล้กับแยกกระทิงลายนะครับผม ลงตรงวัดกระทิงลายนะครับนี่ครับอันนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับเคาน์เตอร์ครัวเคาน์เตอร์บาร์นะครับนี่มีตู้เก็บของติดตั้งให้แล้วเรียบร้อยนะครับเตาแก๊สแบบฝัง hood ดูดควันแล้วก็แถมให้นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับซิงค์ล้างจานสวยๆงามๆแบบนี้นะครับบ้านหลังนี้นะครับผมโปร่งโล่งสบายครับเนื้อที่ถึงยี่สิบเจ็ดตารางวานะครับผมนี่ครับ อันนี้เป็นห้อง ซักล้างก็ได้นะครับผมหลังบ้านก็สามารถตากผ้าได้ครับนั่งเล่นนั่งชิลนั่ง รับลมบรรยากาศจิบกาแฟได้นะครับหลังบ้านกว้างมากๆนะครับผมผิดกับทาวน์โฮม แบบอื่นๆนะครับที่อื่นนะครับผมหลังบ้านจะแคบครับนี่หลังบ้านถึง สามเมตรด้วยกันนะครับผม สามถึงสี่ เมตรด้วยกันนะครับนี่โถงบันไดครับก็ติดโคมไฟสวยๆแบบนี้ให้เลยนะครับ บริเวณชั้นสองก็เป็นห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับผมเป็นห้องน้ำกลางครับมีห้องนอนสองห้องนะครับ ในห้องนอนเราก็จะแถมชุดห้องนอนหนึ่งชุดนะครับพร้อมตู้เตียง โต๊ะเครื่องแป้งนะครับเตียงถึงขนาดหกฟุตด้วยกันนะครับผมนี่เป็นหน้าต่างบานใหญ่รับแสงนะครับผมนี่ครับ ตู้สามบานเก็บเสื้อผ้าได้จุใจเลยนะครับผม ลูกค้าเพียงหิ้วกระเป๋าเก็บเสื้อผ้ามาอยู่บ้านหลังนี้ได้เลยนะครับผมยื่นกู้ได้เลยนะครับเพียงเตรียมเอกสารให้ทางเราเช็ควงเงินได้นะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลใจครับไม่มีเงินก็สามารถมีบ้านได้นะครับ อันนี้ครับผม เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับหน้าบ้านห้องนอนที่หนึ่งนะครับ นี่ครับตู้เตียงหกฟุตนะครับนี่ห้องนอนด้านหลังก็มีระเบียงอีกให้นะครับ แถมชุดห้องนอนหกฟุตนะครับผมนี่หกฟุต นะครับผมนี่ครับ นี่ ระเบียงหลังบ้านก็ตากผ้าได้นะครับ นั่งชมรับลมชมวิวได้นะครับ หลังบ้านก็ไม่ติดใครนะครับผม อีกนานมากครับ ไม่มีใครสร้างอะไรแน่นอนครับผมนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม เตียงที่นอนก็แถมให้เลยนะครับ ห้องน้ำกลางด้านบนนะครับผม ตกแต่งให้อย่างดีปูกระเบื้องสะอาดสะอาดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ สุขภัณฑ์ใช้ของ American Standard นะครับผม ลูกค้ากดได้สะดวกสบายนะครับ นี่ rain shower แล้วก็มีให้ว้าวว้าวครับผม